ครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันในช่วงรู้เรื่องยานยนต์นะครับกับ KhonNokMuang นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดในประเด็นที่ว่าถ้าเรามีเงินหนึ่งล้านบาทนะฮะเราจะเลือกตัวไหนกันดีนะครับระหว่าง MG HS กับ Mazda นะครับตัว CX สามสิบ นะครับที่เป็นตัวท็อปของทั้งสองรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในแต่ละรุ่นของตัวท็อปทั้งสองเนี้ยมีอะไรเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับครับถ้าพูดในเรื่องของรูปทรงนะสีอันนี้ตัวท็อปที่เปิดมาก็จะเป็นเรื่องของสีแดงนะครับซึ่งสีเนี่ยโอเคแตกต่างกันอยู่แล้วนะสี HS เนี่ยจะสีสดกว่าส่วนของ Mazda นะสีจะออกเข้มๆสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นสไตล์ของ Mazda ไปนะครับอันนี้ถ้าพูดในเรื่องของราคาในตัวทั้งสองรุ่นนะครับก็เปิดตัวมาสามรุ่นเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองยี่ห้อนะครับถ้าพูดในของตัว HS นะครับเริ่มต้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับส่วนในตัวท็อปนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทส่งมัดของ Mazda นะครับเต้า CX สามสิบ นะครับเริ่มต้นที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะมีอยู่สามรุ่นนะครับเช่นเดียวกันส่วนในรุ่นท็อปนะครับหรือรุ่น SP เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาทั้งสองรุ่นในตัวท็อปนะครับก็แตกต่างกันอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับก็ประมาณล้านนิดๆนะครับในเรื่องของราคาก็น่าจะสู้กันได้นะครับทั้งทั้งสองรุ่นนี้คราวนี้เรามาดูในส่วนของรูปทรงนะครับขนาดขนาดของทั้งสองรุ่นครับวันนี้เราพูดในตัวท็อปเท่านั้นนะครับนะครับใน HS ตัว X นะครับกับตัว Mazda CX สามสิบ เนี่ยเป็นตัว SP นะครับถ้าพูดถึงขนาดความยาวของตัวรถนะครับในของ HS เนี่ยครับยาวที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรส่วนของ CX สามสิบ นะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรก็ต่างกันประมาณร้อยกว่าๆนะครับร้อยกว่าๆก็ตัว HS ก็จะมีความยาวกว่านะครับส่วนความกว้างของตัวรถนะครับ HS อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ในขณะเดียวกันของ CX สามสิบ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะก็ Mazda ก็ยังเล็กกว่านะครับคราวนี้มาดูในส่วนของความสูงนะครับ HS สูงที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตรของ Mazda CX สามสิบ อยู่ที่ หนึ่งพันห้ ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ถ้าพูดในรูปของตัวถังนะครับ ความกว้างของตัวรถเนี่ย เอช เอส ก็ใหญ่กว่านะครับ ทั้งความสูงความกว้างและความยาว Mazda ก็มาแนวสปอร์ตนะครับ ที่เป็นเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่งตัว Mazda ตัวนี้เขาบอกว่าจะอยู่ในช่วงกลางนะครับ ระหว่างเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นะกับ ซี เอ็กซ์ ห้า ก็เลยมากลายเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวนี้ ซึ่งจะอยู่กึ่งๆกลางนะครับ ก็เป็นรถ เอส ยู วี ทั้งสองรุ่นนะครับ เป็น crossover นะครับ ขนาดเล็กนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก่อนครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น Skyactiv G นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ หนึ่ง สองพัน ซีซี นะครับ กำลังอัตราทดครับ สิบสามจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ นะครับ ถังจุน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ลิตรนะครับ ซึ่งอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ จากที่เขาตัวเลขที่เคลมมาจากโรงงานอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าความแรงนะครับ อัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ใช้เวลาประมาณอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดสี่ วินาทีเท่านั้นนะครับ เราถือว่าแรงนะครับตัวนี้ ซึ่งเครื่องนี้เขาบอกว่าก็ยังเป็นตัวเดียวกับของ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องเดียวกันนะครับ แต่เกียร์นั้นเปลี่ยนไปด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ MG HS กันบ้างนะครับ MG HS นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ บวกกับเทอร์โบเข้าไปด้วยนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าด้วยกัน อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ จากโรงงานเช่นเดียวกันครับ อยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบจุดเก้าสอง วินาทีเท่านั้นนะครับ คราวนี้เราพูดถึงตัวเกียร์ ซึ่งเกียร์ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ มาดูของเจ้า MG HS ก่อนครับ อันนี้เป็น Twin Clutch นะครับ เป็นเกียร์ระบบ Twin Clutch นะครับ เป็นคลัตช์คู่นะครับ มี เจ็ด สปีด ก็ส่วนในเกียร์ของ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เป็น Sky Drive นะครับ อัตโนมัติ หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด คราวนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับ ในเรื่องของไฟท้ายเนี่ย ทางของ Mazda นะครับ ก็เป็นลักษณะเดิมนะครับ ทุกรุ่นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นรูปของวงกลมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วน เอช เอส นะครับ ไฟท้ายจะใหญ่กว่านะครับ เป็น L ทั้งสองรุ่นนะครับ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ครับ ไฟเลี้ยวของเจ้า เอช เอส เนี่ยจะเป็น Sequential นะครับ จะวิ่งตาม ครับแต่ถ้าเป็นของ Mazda เนี่ยจะเป็นวงกลมนะครับ เป็นวงกลมให้ ก็สวยกันคนละแบบนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ เรื่องของสีนะครับที่เปิดตัวมานะครับ HS เปิดอยู่ตัวอยู่ที่สี่สีเท่านั้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน Mazda นะครับ เปิดตัวมาถึงเจ็ดสีนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แดงเทาดำเงินนะครับ สีขาวนะครับ สีเทา สีน้ำเงินนะครับ ส่วนของกระจังหน้านะครับ Mazda ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ถ้าเป็น HS เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆรังผึ้งขนาดใหญ่ อาจจะใหญ่กว่านะครับ เรื่องของกระจังหน้า เพราะในตัวรถก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งสองรุ่นนะครับ มีระบบไฟออโต้มาให้นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เช่นเดียวกันทั้งสองรุ่น ก็อยู่ที่ดีไซน์นะครับ ทั้งสองรุ่น Mazda ก็จะโฉบเฉี่ยวกว่าสักนิดหนึ่งนะครับ เล็กๆนะครับ ส่วนของล้อนะครับ ในตัวท็อปทั้งสองรุ่นให้มาขนาด สิบแปด นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วเท่ากันทั้งสองรุ่นนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อเช่นเดียวกันนะครับ สองพวงมาลัยนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ทางด้านซ้ายก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียง ทางด้านขวาก็ควบคุมทางด้านของหน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น HS นะครับ จะเป็นท้ายตัดนะ ถ้า Mazda ก็จะเป็นวงกลมทั้งหมดเลย ในส่วนของหน้าหน้าจอนะครับ HS ให้มาเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ ที่เป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ ก็ดูข้อมูลได้ทั้งหมดอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ส่วนของ Mazda เป็นขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ เป็นตรงนี้ไม่ได้เป็นระบบสัมผัสนะครับ จะเป็นการควบคุมที่ Command Center นะครับ ตรงคอนโซลของเกียร์นะครับ จะคอมจะทำการควบคุมอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของ Mazda นะครับ ไม่ต้องมาเอื้อมมือมากดที่หน้าจอ จุดที่วางแขนนะครับ พักแขนมีทั้งสองรุ่นเหมือนกันนะครับ มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ มีที่วางแก้วเหมือนกันมาให้นะครับ คราวนี้มาดูด้านในนะครับ ภายใน ภายในทั้งสองรุ่นก็ตกแต่งมาด้วยความหรูหรา แต่หรูหราด้วยคนละแบบนะครับ ทางด้านของ HS นะครับ ด้านในตัวท็อปจะเป็นสีดำแดงมาให้นะครับ บุนุ่มเกือบทั้งหมดเลยนะครับ สีแดงจะบุนุ่มมาให้ เป็นความหรูแล้วก็มีไฟนะครับ ตกแต่งสวยงาม ถ้ามาฝั่งของ CX-30 นะครับ ด้านในจะเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ ก็ให้ความดูหรูหรานะครับ แนวสปอร์ต Less is more นะครับ ก็เป็นสไตล์ของ Mazda มาให้นะครับ ก็ถือว่ามีความหรูในด้านของสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ เรื่องของ Sunroof นะครับ เอช เอส ให้มาเป็น Panoramic Sunroof เต็มนะครับ เต็มหลังคาเลยนะ ส่วนของ Mazda ก็ให้มาเพียงแค่ด้านหน้าของคนขับเท่านั้นนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้ ซึ่งระบบการเรียกว่าการเปิดนะครับ ก็ใช้ระบบสั่งด้วยเสียงนะครับ มาให้ในของ เอช เอส นะครับ ของ Mazda นะครับ เวลาเปิดเนี่ย ทั้งตัวม่านแล้วก็ตัวกระจกจะเลื่อนไปด้วยกัน แต่เมื่อเราจะดึงกลับนะครับ ในตัวกระจกเนี่ย อัตโนมัติได้ แต่พอที่เป็นผ้ารองนะครับ อันนี้จะต้องใช้มือดึงกลับเองนะครับ แต่ถ้าเป็น เอช เอส นะครับ ทั้งสองรูปแบบจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลย ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของถุงลมนิรภัยนะครับ เอช เอส ให้มาทั้งหมด หก ลูกนะครับ หก ตำแหน่ง ส่วนของ Mazda นะครับ เป็น Skyactiv Platform Generation ใหม่นะครับ พร้อมถุงลมนิรภัย คู่หน้าด้านข้าง ม่านถุงลม และถุงลมด้านตรงหัวเข่านะครับ ด้านคนขับ รวมแล้วมีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งมาให้นะครับ ก็ถุงลมนิรภัย Mazda ให้มามากกว่า หนึ่ง ตำแหน่ง ประตูท้ายนะครับ ทั้งสองรุ่นมีระบบเปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ สามารถกดจากด้านหน้าจากรีโมทได้นะครับ แต่ยังไม่มีระบบเท้าเตะนะให้มาให้นะครับ ทางด้านหลังสามารถเก็บของได้ ถ้า Mazda นะครับ เก็บได้ไม่เยอะเนื่องจากว่าขนาดเล็กกว่านะครับ ซึ่งแตกต่าง เอช เอส นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถเก็บสัมภาระได้มากกว่า เบาะทั้งสองรุ่นนะครับ พับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้มากเช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ เวลาช่วงนั่งของเบาะนะครับ ในของ Mazda เนี่ยครับ บางคนก็บอกว่าด้านหลังจะแคบไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็จะเป็นสไตล์ของ Mazda นะครับ ที่จะออกแนวสปอร์ตนะครับ ซึ่งถ้าจะเน้นเป็นแนวครอบครัวนะครับ ที่นั่งสบายเนี่ยต้องเป็นของ MG HS มากกว่า ด้านหลังนะครับ มีระบบแอร์มาให้นะครับ สามารถถ้าเป็น Mazda เนี่ยครับ สามารถที่จะปรับความแรงของพัดลมได้นะครับ เอช เอส นะครับ ไม่สามารถปรับได้ แต่ด้านหลังข้อดีของ เอช เอส ก็คือจะมี ยู เอส บี มาให้ สอง ช่องนะครับ ในขณะที่ของ Mazda ไม่มีมาให้นะครับ มีให้เฉพาะแอร์เท่านั้นนะครับ ด้านหลังเบาะก็มีส่วนของที่เก็บของมาให้นะครับ หน้าจอในส่วนของการ Connect กับ Apple CarPlay ในส่วนของ HS นะครับ ในตัวท็อปนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ Apple CarPlay ได้ ใช้ได้เฉพาะในระบบของ Android มาเท่านั้น ส่วนของ Mazda นะครับ สามารถที่จะเชื่อมกับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ทั้งสองรุ่นมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ในของเบรกไฟฟ้าระบบเบรกโฮนะครับ ทั้งสองรุ่นก็มีระบบความปลอดภัยตรงนี้มาให้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะควบคุมอยู่บริเวณของคอนโซลนะครับ ตรงคันเกียร์ครับ ถ้าเป็นคอนโซลของ Mazda นะครับ ก็จะมีนะครับ Command Center นะครับ ที่เป็นวงกลมขนาดใหญ่ตรงนี้ที่จะมาสามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับ มีโหมดสปอร์ตสามารถกดได้ตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าจอนะครับของหน้าจอแสดงผลนะครับ มาตรวัดต่างๆนะครับ ทั้งสองรุ่นก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับ สามารถดูข้อมูลได้ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ทั้งสองรุ่นให้มานะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเจ้า MG HS กันก่อนนะครับ ซึ่งก็ให้ระบบความปลอดภัยมาเยอะมากนะครับ ทั้งระบบป้องกันการไหลของรถ ป้องกันระบบการล้อล็อกนะครับ การช่วยกระจายแรงเบรก เสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการเบรกนะครับ ในขณะเข้าโค้งนะครับ หรือขณะออกจากโค้งนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ควบคุมความเร็วขณะทางลงนะครับ ลาดชัน ระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับ เมื่อเกียร์รถต่ำอย่างฉับพลันนะครับครับรถระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำนะครับ สัญญาณเตือนนะครับ ไฟแจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกฉุกเฉินนะครับ ระบบเปิดปิดครับ ไฟอัตโนมัตินะครับ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติมีมาให้ ระบบช่วยเหลือนะครับ ที่เสี่ยงต่อการชนนะครับ จะรถจะเบรกอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีเกิดความเสี่ยง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับ ระบบช่วยเตือนนะครับ เมื่อออกนอกเลนนะครับ Lane Keep นะครับ ระบบช่วยเตือนควบคุมเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนต่างๆนะครับ การเปลี่ยนเลน ระบบเตือนมุมอับ ระบบเตือนขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนการเปิดประตู ระบบตรวจสอบความผิดของลมยางนะครับ ใน HS ก็มีระบบตัวนี้มาให้เยอะมากเลยนะครับ รวมทั้งนะครับ HS มีในเรื่องของ iSmart นะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ การพูดนะครับ การที่จะสื่อสารกับเจ้าตัวรถได้นะครับ เนื่องจากมีซิมอยู่ในรถนะครับ ก็สามารถโทรเข้าโทรออกกับตัวรถนี้ได้นะครับ สามารถเช็คผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทั้งหมดนะครับ มีของเรื่องของ Smart Check Smart Command Smart Connect มาให้ คราวนี้มาดูในส่วนของ Mazda CX-30 นะครับ ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ระบบช่วยออกตัวในขณะอยู่บนทางลาดชันนะครับ สัญญาณไฟกระพริบนะครับ เมื่อมีการเบรกฉุกเฉินก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ระบบ เอ บี เอส นะครับ ระบบช่วยป้องกันการรถลื่นไหลนะครับ ก็มีมาให้ รวมถึงนะครับ เมื่อเขาเรียกว่าระบบที่ช่วยนะครับ ถ้าคันข้างหน้าเบรกกระทันหันนะครับ คันด้านหลังนะครับ คันของเราเนี่ยจะทำการลดความเร็วนะ พร้อมกับสัญญาณเตือนด้านหลังมาให้นะครับ หรือระบบ อี เอส เอส นั่นเอง มีระบบความปลอดภัยนะครับ ที่ป้องกันการอุบัติเหตุนะครับ ระบบเข็มขัดนิรภัยนะครับนะครับ ทั้งเบาะคู่หน้าคู่หลังแบบดึงรั้งกลับนะครับ ผ่อนแรงนะครับ ก็จะช่วยให้ความปลอดภัยมากขึ้น ในส่วนของ Head นะครับ ในเขาเรียกว่าเบาะเบาะรองศีรษะนะครับ ที่ออกแบบมานะครับ ให้มีองศาและตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บเมื่อเกิดอุบัติเหตุ อย่างที่บอกครับ มีระบบถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับ แล้วก็กล้องมองรอบรอบคัน รอบทิศทางเลยนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับหน้านะครับ ที่กระจกทั้งสองคันแล้วก็ด้านหลังมาให้ รวมถึงระบบต่างๆนะครับ มีมาให้เยอะมากเลยครับ ในของ Mazda CX-30 เช่นเดียวกันนะครับ ระบบ Lane Keep นะครับ Lane Departure นะครับ ระบบ Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้ ระบบแจ้งเตือนขณะถอยหลังนะครับ ในมุมอับ ระบบในเรื่องของ Smart Brake Support นะครับ ระบบช่วยเบรกและหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลังนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ ระบบไฟ แอล อี ดี อัจฉริยะนะครับ ก็คือการเปิดปิดนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็เปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีรถมาด้านหน้านะครับ รวมถึงระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็จะช่วยเบรกอัตโนมัติให้นะครับ ก็มีความปลอดภัยมาให้คล้ายๆกันครับ ไม่ต่างกันมากกับในเรื่องของเจ้า MG HS นะครับ แต่ที่ต่างกันที่เห็นได้ชัดในเรื่องของเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ ทั้งสองรุ่นมีมาให้แต่ใน HS จะไปตั้งแต่ถึงศูนย์นะครับ เขาเรียกว่าเบรกถึงศูนย์หยุดแล้วก็จะหยุดให้ แต่เจ้า Mazda นะครับ ไปอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้จะต้องระบบจะหยุดทำงานจะต้องเบรกเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับอันนี้ก็ระบบในเรื่องของการควบคุมการเข้าโค้งนะครับ มีมาให้ ก็ถือว่าความปลอดภัยทั้งสองรุ่นให้มาเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียว ก็สมราคากับรถราคา หนึ่ง ล้านบาทกว่าๆนะครับ อันนี้ใน Mazda นะครับ มีในส่วนของตัวเลขที่ขึ้นบริเวณกระจกนะครับ ให้เราดูความเร็วได้ไม่จำเป็นต้องละสายตาลงมามองหน้าจอด้านล่างนะครับ เพื่อลดการเสี่ยงอุบัติเหตุนะ ส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ทั้งสองรุ่นเป็นโบสมาให้นะครับ ใน เอช เอส นะครับ ให้มาเพียง หกจุดหก ตำแหน่งเท่านั้น แต่ของ Mazda CX-30 ให้มาถึง สิบสอง จุดเลยนะครับ สิบสอง ตำแหน่งทำให้เสียงนะครับ ด้านในนะครับ ในของ Mazda นะครับ มีเสียงที่ดีกว่านะครับ ผมว่าเสียงไพเราะกว่ากว่า กว่าเจ้า เอช เอส นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปเพิ่มเติมก็สามารถจะเพิ่มเติมได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ใน เอช เอส นะครับ มีโหมด Super Sport มาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดขายของเจ้า เอช เอส เช่นเดียวกัน ก็ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นในส่วนของการเปรียบเทียบให้ได้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าในงบ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ย ที่ต่างกันเพียงแค่ แปดหมื่น ในรุ่นท็อปของทั้งสองรุ่นนะครับ ของ MG HS กับ Mazda CX-30 นะครับ
ถ้าจะเลือกในส่วนของความกว้างความสบายนะครับ เน้นแนวครอบครัวนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นของเจ้า MG HS นะครับ แต่ถ้าจะเน้นแนวสปอร์ตนะครับ ขับขี่สองคนนะครับ ที่ไม่ต้องการพื้นที่ด้านหลังมากนะครับ ในเจ้า Mazda CX-30 ก็อาจจะตอบโจทย์ในจุดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
นี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับที่ผมนำมาเสนอให้ได้ฟังกันก็เป็นความคิดเห็นคิดเห็นหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เป็นจุดพิจารณานะครับ ในการที่จะนำไป ถ้าจะซื้อรถหนึ่งคันนะครับ เราจะต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็ข้อแตกต่างของแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร
ครับกับราคาที่ หนึ่ง ล้านนะครับกว่าๆเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปให้มากที่สุดนะครับ
ก็ทั้งหมดนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเปรียบเทียบอย่างไรให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับ แล้วก็เจอกันในครั้งต่อไป แล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ ให้เราเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อให้เราทำคลิปต่อไปด้วย